สวัสดีครับพบกับผมนะครับอาจารย์เก่งเสริมชีวิตนะครับกับช่อง YouTube 365 ศาสตร์เสริมชีวิต ช่อง YouTube ดีๆที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น วันนี้จะมาพูดถึงดวงชะตาของท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับช่วงวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 20 มิถุนายน 2560 ครับ เรามาชมกันว่า 7 วันนี้นะครับท่านที่เกิดวันศุกร์นั้นจะมีแผนที่ชีวิตอย่างไรบ้าง อย่าลืมกติกาของเราเหมือนเดิม มันแค่ 7 วันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะครับ เอาละ มาดูกันนะครับท่านที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ โอ้โหนะครับ ช่วงนี้มีความคิดเหมือนอยากจะหลบเลยอ่ะ มันมีแนวคิดเหมือนอยากจะหลบ เขาเรียกอะหลบไปหามุมเล็กๆนะครับ ไปหาความสุขส่วนตัวนะครับ เวลาเจอปัญหาเนี่ยท่านจะมีมุมหลบ อันนี้มุมหลบของเรามันจะมีหลากหลายนะครับ ถ้ามุมหลบแบบที่เป็นกายภาพก็คืออาจจะไปหา อาจจะอยู่เงียบๆคนเดียว อาจจะชอบไปดูหนังไปนั่งฟังเพลง ไปนั่งร้านกาแฟเงียบๆนั่งคิดอะไรไป อันนี้มุมที่เป็นกายภาพ แต่พอเป็นมุมที่ทางด้านนามธรรมก็ต้องบอกว่า ไอ้มุมหลบตัวนี้คือพอเห็นปัญหาปุ๊บท่านจะแบบหลีกเลี่ยงเลย รู้สึกไม่อยากหันไปมองไม่อยากไปพบเจอ แต่จำไว้นะครับ ปัญหาเนี่ย ให้เราเนี่ยเจอมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยให้เราหลบยังไงมันก็ยังอยู่เนาะบางทีมันอาจจะบานปลายเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาเนี่ยบางครั้งบางเรื่องบางราวมันยังเล็กๆอยู่ นะครับลองคิดว่าปัญหาเป็นเพื่อนสักคนหนึ่งแล้วเข้าไปคุยกับมันแล้วเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยมันต้องการอะไรวะแล้วลองแก้ปัญหาดูนะครับมันจะทำให้ปัญหาจากเล็กนั้นมันหายไปได้เร็วแต่ถ้าจากเล็กแล้วเราปล่อยแล้วมันบานปลายเพราะเราหลบปัญหาเนี่ยบางครั้งบางคราวมันทำให้เราเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเวลาไปผจญปัญหาใหญ่จริงๆมันอึดอัดเนาะคับข้องด้วยนะครับ นี่ฝากไว้เลยนะครับแล้วสิ่งที่ช่วงนี้ท่านต้อง มีความมุ่งมั่นค่อนข้างมากนะครับทำอะไรด้วยตัวเองเยอะๆนะครับแล้วก็รักษาเครดิตให้ดีนะครับโดยเฉพาะเครดิตของตัวเองที่มีต่อหุ้นส่วนคู่ค้าและคนรักนะครับต้องรักษาไว้ให้มากนะครับถือว่ารักษาส่วนนี้ไว้นะครับถึงแม้มันจะอึดอัดบ้างมีปัญหาบ้างนะครับแต่ว่าจะทำให้ท่านนั้นดีในอนาคตที่ยาวนานต่อไปนะครับเรื่องของการเงินช่วงนี้นะครับท่านอาจจะมีความหวังในการที่อยากจะได้เงินนะครับสักก้อนหนึ่งนะครับแต่ว่าหวังเท่าไหร่ก็ไม่ได้ลองปล่อยใจสิครับลองปล่อยใจว่างๆดูนะครับมันจะได้ง่ายขึ้นพอเอาใจไปผูกไว้เนี่ยบางทีเงินมันเข้ามาไม่ได้นะครับมันเขาบอกว่าช่วงนี้ปาฏิหาริย์จะเกิดทางด้านการเงินปาฏิหาริย์แปลว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดเพราะอะไรที่คาดคิดไม่เรียกว่าปาฏิหาริย์นะครับฟังไว้ให้ดีนะปาฏิหาริย์จากการเงินคือ ได้แบบไม่คาดคิดและที่คิดจะไม่ได้ครับเพราะมันต้องไม่คาดคิดมันถึงจะได้เนาะแล้วก็ท่านใดที่ช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะครับอาจจะมีการชะลอรายจ่ายแล้วก็มีเงินเข้ามา support แต่ท่านใดช่วงนี้ที่แบบโอ้โหได้อะไรดีมากๆก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีรายจ่ายแบบปาฏิหาริย์เหมือนกันนะครับที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันเนาะ เรื่องของงานนะครับงานช่วงนี้ต้องบอกว่าระมัดระวังอย่างยิ่งเลยในเรื่องของการสื่อสารกันคนละแนว อันนี้สำคัญมากเลยนะคนเราทำงานร่วมกันนะครับแน่นอนครับปัญหาเนี่ยมันเกิดจากบางทีปัญหามันเกิดจากงานเนาะแต่พอเอาตัวตนเข้าไปใส่ปุ๊บกลายว่าคนรับหน้าที่ทะเลาะกันเองกลายเป็นว่าเรากับคนร่วมงานทะเลาะกัน นะครับไม่ถูกใจกันที่มีสาเหตุมาจากงานทั้งที่ตัวงานน่ะมันเป็นตัวปัญหา เราคนทำงานไม่ใช่คนมีปัญหาแต่ตัวเนื้องานมันมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเนื้องานมาคุยกันเอาเนื้องานมาสื่อสารกันนะครับเราอย่าทะเลาะกันอันนี้สำคัญสุดช่วงนี้ทำงานกับใครระมัดระวังครับซักซ้อมและก็ทบทวนความเข้าใจว่าเข้าใจเหมือนกันไหมเข้าใจตรงกันไหมที่เราพูดเนี่ยเข้าใจอย่างนี้ใช่ไหมนะครับลองซักซ้อมกันนะครับจะได้ไม่มีปัญหาในงานนะครับ เรื่องของความรักช่วงนี้ความรักสวยงามครับความรักดูดีดูน่าเชื่อถือดูแข็งแรงนะครับเขาเรียกว่า ช่วงนี้ถ้าโสดอยู่ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีคนเข้ามาถูกตาถูกใจเราพร้อมๆกันหลายคนนะครับก็เลือกให้ดี นะครับแต่ถ้าเกิดคบกันอยู่แล้วช่วงนี้ความรักโอเคครับหวานแหววสวีทดีนะครับชวนกันไปทำบุญนะครับชวนกันไปไหว้พระทำบุญจะยิ่งดีขึ้นนะครับ สำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับต้องระมัดระวังเลยครอบครัวจะเครียดแล้วเราก็เครียดเราก็เครียดเรื่องงานเราก็เครียดเรื่องบ้านเครียดเรื่องพี่น้องเครียดเรื่องโอ้ความเครียดเราสะสมอยู่แล้ว แล้วพอครอบครัวเขาก็เครียด พอเครียดกับเครียดเจอกันเกิดอะไรขึ้นครับคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับพอคุยไม่รู้เรื่องเกิดอะไรขึ้นความอดทนมีขีดจำกัดช่วงนี้ความอดทนมันต่ำขีดจำกัดมันก็เลยน้อยพอขีดจำกัดมันน้อยเกิดอะไรขึ้นครับระเบิดลงครับ <laughs> เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าปาระเบิดใส่กันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้พอเห็นท่าทีไม่ดีปุ๊บรีบชิ่งออกจากกันก่อนนะครับอย่าปะทะกันพอปะทะกันปุ๊บเดี๋ยวระเบิดลงทั้งคู่นะครับฝากไว้นะช่วงนี้มีความเครียดสะสมสูงนะครับ เรื่องโชคลาภนะครับโชคลาภของท่านที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ต้องบอกว่าให้ไปทำบุญครับทำบุญนะครับซื้อที่ดินก็ได้ทำบุญกับครอบครัวพาครอบครัวไปทำบุญด้วยกันร่วมกันนะครับทำบุญแสงสว่างทำบุญซื้อที่ดินทำบุญสร้างโบสถ์วิหารสร้างพระจะดีมากเลยนะครับเรื่องของ การลงทุนก็เช่นเดียวกันช่วงนี้การลงทุนต้องบอกว่าท่านที่ชอบการลงทุนหาตัวที่มีพื้นฐานดีๆครับ ที่มันพื้นฐานแบบปรับแล้วแข็งแรงนะครับเล่นเลยครับลงทุนเลยครับแต่อย่าเยอะเอากลางๆนะครับได้แน่นอนนะ เรื่องของสุขภาพช่วงนี้ต้องบอกสุขภาพระวังเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันนะครับระวังเรื่องของการเจ็บคอนะครับถ้าเป็นสุภาพสตรีระวังเรื่องของระบบภายในสตรีระวังเรื่องของไตการทานน้ำกระเพาะปัสสาวะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นอยู่อย่าลืมกินยาอย่าลืมดูแลรักษาการกินยาไม่ใช่การแก้ปัญหาของการมีสุขภาพไม่ดีนะครับแต่การแก้ปัญหาสุขภาพที่ดีที่สุดคือการเปลี่ยนพฤติกรรมครับเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนวิถีของการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องที่จะไม่ส่งเสริมให้สุขภาพไม่ดีนะครับอันนี้สำคัญสุด ปัญหาภาพรวมช่วงนี้ต้องบอกว่าพยายามมองโลกดีไว้นะครับอย่ามองโลกในเชิงลบอย่ามองทุกอย่างเป็นปัญหาครับจำไว้ครับทุกอย่างที่เป็นปัญหามันมีทางออกคู่กันมาเสมอ นะครับทุกอย่างที่ธรรมชาติเอาจากเราไปนะครับมันจะมีสิ่งธรรมชาติจะชดเชยให้เสมอเราต้องถอยออกมาจากปัญหาครับแล้วมองให้กว้างจะเห็นสิ่งที่ธรรมชาติชดเชยให้เสมอครับเพราะฉะนั้นนี่คือภาพรวม ดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์นะครับช่วงนี้ ท่องไว้เลยครับหมดอยากแล้วจะได้ครับหมดอยากแล้วจะได้หมดอยากแล้วจะได้นะครับ ท่านใดฟังแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิก นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้กดเครื่องหมายรูประฆังด้วยนะครับแล้วก็มีบทความใหม่ๆเด้งจะมีข้อความเด้งเตือนที่ท่านสะดวกเมื่อไหร่ค่อยรับชมรับฟังท่านใดกดติดตามแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับ ท่านใดอยากถามคำถามผมสดๆสามารถติดตามผมได้ที่ Facebook นะครับชื่อเดียวกับชื่อช่อง นะครับที่เพจ365ศาสตร์เสริมชีวิตนะครับไปกดถูกใจไว้นะครับผมจะมีการไลฟ์นะครับทุกวันพฤหัสเวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.โดยประมาณนะครับจะมีการแจ้งที่หน้าเพจก่อนทุกครั้งแล้วพบกับผมอาจารย์เก่งเสริมชีวิตได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ